จ้าอ่ะ ค่ะสวัสดีค่ะปู่
สวัสดีครับ
จ้าปู่เมื่อคืนมาเมื่อวานนี้อ่ะ
ความดัน
เป็นยังไงลูกชายมาถึงบ้านแล้วเนาะ
อ่า
จ้า
ดีใจอยู่
จ้า ก็ดีใจสุดๆเลยนะปู่เนาะ
ดีใจสุดๆก็มีผู้ซอย
จ้า
ลม
เห็นใจขอบคุณมากๆ
ขังไว้คือเด็กน้อย
จ้า
FC ทุกท่าน
ผมได้ผม
จ้า
ที่ ทุกท่านนั่นแหละที่ช่วยเหลือ
จ้า
ขอบใจมากขอบคุณมากๆ
โอ้เว้าดังๆแน่บ่ได้ยินเด้น่ะ
อ้าว บอกดังก็ว่าดังโพดทำเลยได้ยินอยู่ดอก
อ่ะดังโลดดังโลดลูกชายเจ้าก็ยังเบาดังแท้
เว้าเสียงดังๆแน่บ่ได้ยิน
<laughs> จ้า
FC ท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้ยินเด้น่ะ
เว้าโลดอยู่ป่าอย่างดอกไม่ได้เพื่อนั้นดอกไม่ได้เพื่อมันละหงิน
เอา
แม่นอยากเว้าหยังก็เว้าโลด
น้ำเฮาดอก
สวัสดีครับทุกท่านนะ
จ้า
ให้กำลังใจชัยพล
อ่า
เพราะว่าช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ขอบคุณมาก
เฉพาะ FC ลุงพลเนาะ
ที่ช่วยเหลือ เฉพาะ FC ชัยพล
ปู่เนาะ ลูก
ทุกท่านนั่นละเห็นใจขอบคุณมากๆที่ช่วยเหลือกัน
จ้า
โอ้จะดึงถ้าบ่ดึงสุดก็ดึงลงเลยเออมันปิดปาก
ไม่ทิ้งกันก็ดีแล้ว
อ่า
ช่วยกัน คนไทย เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย เพราะเรา เป็นคนบริสุทธิ์อยู่แล้ว
จ้า
ต้องช่วยเหลือกัน
จ้า
ยังไงมันก็คืออย่างว่าแหละ
อืม
พญามารมันก็ต้องบังเบียดกัน มนุษย์โลกมันก็ต้อง เป็นไปอย่างนี้แหละ
อืม
พระพุทธเจ้ายังมีคนอิจฉาเหมือนกัน
อ๋อ
แค่นี้แล้วนะ
จ้า
ขอบคุณมาก
ตอนนี้ท่องหยังนี่ท่องคัมภีร์ไว้จั่งใด
ๆนะ
ไอ้ปู่ท่องคำปู่ท่องอันแบบ เทศพระเทศ <laughs> พระเทศ
ปู่บอกว่าขนาดพระพุทธเจ้ายังมีคนอิจฉานะคะ
อ่าปู่เทศปู่ให้
สรุปใจความได้ประมาณนี้นะคะ
จ้ากับปู่ก็ได้กอดลูกชายแล้วเนาะ
ครับ
ได้กอดเมื่อคืนนี่แล้วล่ะว่า
ได้กอดกันแล้วเห็นกัน
กอดกันแล้ว
เต็มมือมาตัววันที่สอง
จ้า จ้า ก็ได้กอดแล้วแต่เมื่อคืนนี้เนาะ เป็นมื้ออื่น มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าในอันชาวบ้านนั่นแหละกับละผ้าเดี๋ยวเอามาอันพวกย่ายๆนั่นแหละพวกย่ายเขาจะอุ่นเนี่ยเมื่อคืนนี้ผู้เอาอันนั้นซื้อๆแต่ว่ามื้ออื่นนี้ย่าตาซ่านว่าย่าสมควรว่าพ่อเดี๋ยวเอามาพูดไม่เพราะว่ามันต้องพูดตอนเช้า
เอาฝาก ขึ้นว่า
ประเพณีเฮานะพูดตอนเช้า
แน่นั่นละ พอดอกสานมาอยู่มื้อเช้ามาเว้าอยู่
อ่า ผู้กลางคืนน่ะมันมีแมนเนาะเฮาต้องพูดตอนเช้าน่ะนะ2 โมงเช้าหรือว่าฮอด9 โมง เฮาผู้เห็นนะ2 โมงถึง9 โมงเลิกนะ มันจังกาวผู้มื้ออื่นนะแล้วพาเดี๋ยวเอามาผู้เห็นเอาเพิ่นมื้ออื่นนะ เราให้ใกล้โตแต่เก้าผู้เฒ่าเว้านะเราให้ใกล้โต เราให้ใกล้โต
อืม
แต่ผู้เห็นเอาเก้าเอาขวัญ
อืมลาวก็คือกันเด้
คือเดี๋ยวบ่
ลาวก็คือกันแถวบ้านนาคูนแถวบ้านค้อ
จ้า จ้า
แถวบ้านค้อย่อเป็นแนวหนึ่งแถวลาวนาคูนนั่นแหละคือกันกับผู้ไทย
บ่
เราให้ไกลโต
เราให้ใกล้โต
มานั่งเล่น
แม่ยาย ไม่ได้มืออันไม่ได้มือน้ำขาวนะยายมือบ่
บ่ให้อยู่ดอกให้อยู่นี่แหละอาทิตย์หน้าเดี๋ยวสิมาหาดอก
บ่ให้อยู่พี่ซะก่อน
บ่เนี่ยคือมือเฮ้ย
เด้
ขึ้นฮอดติบข้าว
บ่ต้องเมื่อเพราะว่ามันเวียกหลายสบายมันได้ซักงานกับตู้ทิมไว้ แต่ยายอยู่นี่ก็
ขึ้นฮอดติบข้าว
เอออาทิตย์หน้าล่ะยังบ่ให้เมื่อดอกบ่อึดรถเมื่อดอก
จ้า
ไงนอนเว้นหลายก็ได้
ไป
อย่าเอ็ดเวเนาะ
อยากไปหาสิเบ็ดพุ่นเดียว
อย่าเอ็ดเวบ่
โอ้ยนั่นน่ะล่มแล้วบ้านนี้เว้าเรื่องซิดเบ็ดอีกแล้ว
อย่าหาคิดเวท
นอน
เพิ่นจะไปซิดเบ็ดเพิ่นขึ้นฮอดบ้าน
เออนอนหลายก็วิ่น
อีหยังอยู่ในกระสอบนั่น
ผู้
ผู้
เที่ยวหมาก
คือได้ผู้เอามาเบิ่งอยู่
ห้วย
ย่าอาชีเก็บมา
ยา
คิดเนาะ
ให้
คือยาที่แล้ว
ย่าอาชีเก็บมาให้นะคะ
เด้
จ้า
แม่ย่าเอามาให้
ขอบพระคุณมากๆนะคะย่า
ให้อยู่ ให้อยู่เป็นเดือน
เออผู้น่ะเพิ่นเก็บมาให้อยู่เป็นเดือน
โอ้ยบาดนี้
ถ้าบ่มีนี่บ่ได้เด้นี่อยู่บ่
อ่า ก็
นี่หยังเป็นเดือนก็จะได้ชวนหมู่ไปหาเห็ดแหล้วเนาะ
ได้เด้ถ้าบ่มีผู้นี่ผู้เกี่ยว
อ๋อเป็น
ไป
จ้า
ครูใครมาให้จ๊ะเนี่ย
เฮ็ดออกก็ไปหาเฮ็ด
ย่า
ไปบ่ได้
อยากไป
อาชีเก็บมาให้ตั้งแต่เช้า
อยู่โดนบ่นโดนด่า
จ้า
เพราะว่าเก็บมาจากบ้านเอ้ยซื้อมาจากบ้านทั้งหลายเบิด
เออ
จ้า
โอ้ย
ยายเขี่ยวหมาก
ถ้าเมิดก็ได้อีจ้าถ้าเมิดก็ได้อีเพราะยายค้างบางยายหนึ่งของยาย
เกี่ยวหมากเก่งได้บ่เฮ็ดหยังเกี่ยวแต่หมากเก่ง เนาะ
เนี่ย
เบิ่ง
ย่าพาอยู่อีกนานอยู่ไปเก็บเห็ดละโงกเนาะ
แม่นจ้า
เออไปแล้วคันบ่
คันเฮ็ดละโงนั่งๆนอนๆอยู่บ่ไหวได้แล้ววะสิได้มือ
มีมันออกเลยเห็นละงูกนะ
เบิ่งฟันแล้วโลดเป็น
ออกแล้ว
ไปผู้เดียวมันบ่ได้เด้บ่จักเนาะ
เม็ดมะม่วง
เมื่อนั้นเขาเอามาหากิโล
ยันลม
เป็นเม็ดมะม่วงเบิด
เพิ่งน่ะโอ้
บ่
แม่นติ
โหยหมดแล้วถึงค่อยไปว่าเนี่ย
โอ้
นอนเกาะกระลาบอยู่เขาไม่ได้เวลาไปเก็บเลย
ไม่ เราไประยะแล้วงองเราซื้อเอา
โอ้นั่งกองยายลาวอยู่
เออลำมันห่าง
ย่า
จ้า
เดี๋ยวหนูจะกลับเอารถก่อน
ไงห่าง
รถหนูอยู่บ้านปู่ผ่อง2
อ๋อ
วันแล้วไม่มีใครอยู่เลย
เดี๋ยวคุณก็ขับรถมา
เอาบ่สิเอาคลิป
ค่ะค่ะแล้วมานะป้าออน
ฮะ
แล้วมาอีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจอดรถทิ้งไว้อยู่นะ2 วันแล้ว